ไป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 ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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  ไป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 เราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไปไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกัน รู้ว่าไม่ได้สั่งไส้กรอก นี่นะคะพาคุณแม่มากินไอศครีมบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่เลี้ยงไอศครีมบุฟเฟ่ต์ตากล้องนะคะ
อืม ไม่ได้เคี้ยว
นะคะคุณดาวคุณดาวโอ้โหกินท็อปปิ้งเต็มถ้วยนะคะ ผสมหน้าคนกินท็อปปิ้งเต็มถ้วย <laughs> กินไอศครีมบุฟเฟ่ต์นะคะ คือแบบ ร้อนอากาศร้อน เราก็พยายามลดความอ้วนอยู่นะคะแต่ว่าอากาศมันร้อนนะคะ อืมดูท็อปปิ้งนะคะ
มันไม่เหงาเลย
ฮะมันไม่มี
อืม
อืม
ขอน้ำมัน
เหรอ ไม่มีมือไปตักเองไงวะ
ไม่ได้ ไม่เป็น
อืมดิ
อืม
มันเข้าปากแม่
นุ่มๆนะคะทานยากท็อปปิ้ง
มันไม่ตาย
อร่อยมาก
มันไม่ เคยไปเลยไม่มากิน
อืม
เราไม่กินอะไร
ไม่แต่มากมันไม่กิน
อ่านคลิปอยู่
อ้าว
อืม ช็อกโกแลตอร่อยมาก
เป็นไง
เผือกก็อร่อย
ช็อกโกแลตอะชอบกินช็อกโกแลตค่ะ
อืมไม่เผือก
อันนี้อะไรอ่ะ
กินช็อกโกแลตนะคะอารมณ์ดี
นี่อะไร
วานิลา
นี่อะไรพี่ปะ
วานิลากับช็อกโกแลตชิพ
เนี่ยเผือกเผือก
วันนี้เราทำทรงผมแบบมัดหัวจุกหน่อยนะคะ เป็นแบบ ทรงผมนะที่ง่ายที่สุดเร็วที่สุด
มันตุ๊กตาหน้าศาลพระภูมิเลยปะ
จ้ะเหมือนตุ๊กตาหน้าศาลพระภูมิจ้ะ
ไปเลย
อืม
แม่เลยมีเสียงมั้ง
เคยดูหนังเคยดูหนังจีนไหมคะ
นี่
หนังจีนนะคะที่แบบว่าเขาก็จะมัดหัวแบบนี้นะคะแบบหนังจีนกำลังภายในนะคะเนี่ยจะเป็นทรงนี้มากกว่าใครนะอืม
เขาเรียก คือว่าฟันดี
ส่วนมากจะเป็นทรงนี้ ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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  ข้าวไก่ย่างนะคะน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วนะคะตอนนี้เรามากินร้านไอศกรีมบุฟเฟ่ต์นะคะไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะ อันนี้อะไรนะคะสเต็กเหรอคะเดี๋ยวโชว์ก่อนนะคะสเต็กหมูสเต็กหมูนะคะ นี่สเต็กหมูนะคะ
น้ำจิ้มอะไรคะ น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มสเต็กค่ะ
นะ อันนั้นอันนั้นเอายกไปดิ
อันนั้นน้ำจิ้มสเต็กค่ะใช่ค่ะน้ำจิ้มสเต็กนะคะ
นี่แหละสเต็ก เขาเห็นปะ
เห็นนี่นะคะ น้ำจิ้มใส่ช้อนมานี้นะคะช้อนน่ารักมากเลยค่ะ
ช้อน
คือวันนี้นะคะทางร้านมีแบบว่า refill นะคะเพียงสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะรีบรีบมาทานกันนะคะ นี่ refill เติมไม่อั้นสิบเก้าบาทประหยัดมากโอเค ค่ะ
ปิดเลย
คุณดาวคะ วิโอ ก็เหลือยืดแล้วไปอีกหน้ามา ไม่เห็นต้นคริสต์มาสเลย
ไหนว่าคิดไหน อ่ะ ดำอ่ะ
ไม่เห็นหนูไม่เห็นหนู ถ่ายเองเลยเนี่ย พอแล้ว